วันนี้ SK จะพาทุกคนนะคะ มาดูซุ้มตัวนี้เลยค่ะ ซุ้มตัวนี้นะคะ เป็นซุ้มเมทัลชีทสีดำนะคะดำมากๆจริงๆค่ะ เพราะว่าตัวเมทัลชีทก็สีดำโครงเหล็กก็สีดำนะคะ ตัวนี้นะคะขนาด 2.5 คูณ 2 เมตรนะคะ ลูกค้า ส่วนตัวบาร์นะคะ เป็นบาร์ไม้ต่างระดับแบบนี้เลยนะคะ สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยค่ะทุกคน หน้าต่างเปิดออกยกขึ้นมีเหล็กค้ำ3ด้านนะคะ ตัวบาร์ไม้นะคะ เราพ่นเคลือบให้ลูกค้าอย่างดีเลยค่ะ กันน้ำกันรอยขีดข่วนแน่นอนสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้า request มาว่าขอตัวบาร์กว้างๆเลยค่ะ SK ก็เลยจัดให้ส่วนตัวบาร์นะคะ เป็นบาร์ตัว U แบบนี้เลยนะคะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน เห็นความเงาที่สะท้อนจากแสงไฟไหมคะ บอกเลยค่ะว่าบาร์ไม้ร้านเราเงาแน่นอนค่ะ ไปพร้อมกับระบบไฟเดินท่อร้อยสายดวงไฟฝังฝ้าแบบนี้เลยนะคะ มีซิงค์น้ำมีชั้นวางของนะคะ หลังคาติดฉนวนกันความร้อนแล้วก็ตีฝ้าตรงคนขายด้วยนะคะ ทุกคนใครที่สนใจอยากได้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ทางแฟนเพจ SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของนะคะ หรือเบอร์โทรด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะ add ไลน์นะคะ ส่งรูปมาสอบถามก็ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ